อ่ะโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม MW1 เนาะก็อยู่กับผมที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ตู้จับคู่ตัวโหดก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวของโยแล้วก็ตัวของเร็นนะสำหรับโคลาโบ shaman king นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเปิดเลยดีกว่านะไอ้นี้คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปของ ID หลักนะเราเปิด ID หลักก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเปิดประเด็นแบบ300 ruby แรกก็เปิดแบบรัวๆได้ไหมไม่ได้นะโอเค อันนี้ผมเปิดตอนมันมาใหม่ๆสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม แต่ว่าคลิปที่ลงเนี่ยมัน ไม่รู้จะลงวันไหนนะเพราะว่า ต้องตัดต่ออีกนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับ โอเคเปิดกันต่อนะโอเคก็ยังไม่ได้นะสำหรับ รูบี้นะครับผม รอบที่2ยังไง ไอดีหลักนะครับผม โอเค ก็อยากจะได้ทั้ง2ตัวเลยนะทั้งตัวของโยแล้วก็ตัวของเร็นนะครับผมเพราะว่ามันเป็น combo เนาะ combo ตัวเอ้ยไม่ใช่ combo ตัว <laughs> combo หยุด5วินะครับผมเอามาใช้คู่กับเอลิสแล้วก็ลูเดียช้างน้อยเอลลี่อะไรเนี่ย มันเอามา combo กันได้แบบว่าแบบโหดมากอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้นี่หลักผมมีอ่ะมีแบบ ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมยกเว้นช้างเอลลี่นะที่ไม่มีนะครับผมแต่ก็ นะก็ขอให้ได้โคลาโบเหอะขอร้องคลิปนี้ออกมาให้ผมหน่อยนะ ถ้าไม่ออกก่อนถึงการันตีก็รู้สึกเครียดอยู่นะ <laughs> มันจะเกลือทำไมเนี่ยให้ตายสิรูบี้ออกกันเยอะ แล้วก็เปิดสดๆร้อนๆแท้ๆจะได้ไหมเนี่ย โอเคแชมเปญนะครับผมก็โอเคใช้ได้เก็บไว้ทำพีร้อยนะครับผม โอ้โหรอบนี้ก็ยังไม่ได้เหลือ 1,300 นะครับผมโอ้โห ถ้าไม่ได้เนี่ยก็รู้สึกเศร้าอยู่นะ ถ้ามันเกลือนะครับผม ก็หวังว่าจะได้แบบตัวไหนตัวหนึ่งที่เป็นแบบ ตัวโหดของรอบนี้ <laughs> นะครับผม ที่จริงเอาจริงนะผมอยากได้โย เพราะว่ามันเป็นสายพลังธาตุไฟใช่ป่ะ คือผมไม่ค่อยมีพลังธาตุไฟหรือแบบว่าตัวธาตุไฟเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลย มีแค่เอลิสตัวเดียวนะครับผมที่อยู่ในทีมผมนะครับผมณตอนนี้ <laughs> โอเคส่วนกบดำนะก็ยังไม่มีโอเคได้เด็กประถมโอเคก็ถือว่าดีนะครับผม กบก็เอ้ย กบผมไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมเปิดถึง4ตัวแล้ว4รอบ เปิดถึง4ครั้งแล้วโอเค เปิดไปต่อเรื่อยๆนะครับผม เปิดตู้นี้แหละ มาครับผมลุ้นพร้อมกันเลย ก็ออกหน่อยเถอะ <laughs> นะถ้ามันออกเร็วนะครับผมก็จะเอารูบี้ที่เหลือเนี่ยไปเปิดเกียร์นะเพราะว่า ไอ้ที่หลักเนี่ยก็แน่นอนนะมันเกียร์ไม่มีนะครับผม เกียร์มันกากมันง่อยมากเลยโอเคโอ้โหเดือนก่อนหน้านี้มึงก็ไม่ออกมาให้เนาะสำหรับตัวเนี้ย ให้ตายสิมาออกยามนี้เฉยให้ตาย โอเคโอ้มาอีกแล้วโคนี่ เจมอ่ะยังไงต่อโคลโบมาไหมไม่มาอีก ตายแล้วตายแล้วเพื่อนๆเกลือบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะครับผม อลิสขาล็อกไอ้ตาย โอเคนะครับก็เหลือ700 ruby อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกรอบแล้วกัน มัน bug หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเปิดไม่เจอเนี่ย <laughs> ฮะ ตู้ bug จริงปะเนี่ยตู้ bug เปล่า ลืมเอา ranger โคโลโบใส่ไหมเนี่ยทำไมมัน เปิดไม่เห็นสักทีไม่ได้สักทีเนี่ย โอ้ขาล็อกมาอีกแล้ว ให้ตายเหอะผมแดงๆเนี่ย <laughs> โอ้โห แมวกวักนะครับผมกวักโชคมาหน่อยอะ กวักอัศวินมูลเฉย ทาสีมาทำไมไม่เอาฮึบคาร์บอยโอ้โหเจสสิก้าคาร์บอยไม่เอาอะ ไซมอนโอ้เซ็ตเกลือทั้งนั้นเลย โอ้โหผมอยากจะร้อง โอเคเหลือรอบสุดท้ายนะครับผมเราสุ่มไปแล้ว6ครั้งนะรอบที่7ก็จะถึงการันตีนะการันตีเนี่ยมัน รอบแรกเนี่ยที่ถึงการันตีเนี่ยมันเป็นสุ่มนะไม่ใช่ให้เลือกนะครับผมโอ้โห มาสุ่มเนี่ยก็หวังว่าจะได้ตัวโหดๆแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่จะเลือกตัวโหดๆนั้นขอให้ได้ตรงนี้ก่อน โอ้โห มาเป็นแบบนี้ โอ้เรียบร้อย7ดาวต่อไปก็7ดาวอีก เอ้ยดาวินชีดาวินชียังไง เราก็มีแล้วอ่ะ <laughs> เอามาอีกทำไมแมชชีน อันนี้ก็มีแล้วโอ้โห ตายตายมันออกตัวดีอยู่นะแต่ว่า มันไม่ได้โคโลโบอ่ะโอ้โห เรียบร้อยครับผมไอดีหลักเกลือนะครับผม แต่ก็อย่างน้อยนะก็ได้ตัวไหนตัวหนึ่งมานะแต่ก็ขอเป็นตัว2ตัวแรกที่โหดอ่ะ ขอตัวหน้าตู้ได้เปล่าเนี่ย การันตีแล้วนะครับผมเนี่ย7ครั้งแล้ว ถ้าจะถึงเปิด15ก็คงจะไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็คงจะต้องแบบเปิดตัวกาชาเพิ่มแล้วล่ะถ้าไม่ได้ตัว จับถ้าไม่ได้ตัวหน้าตู้นะครับผมหรือก็คือตัวของโยแล้วก็เรนถ้าไม่ได้2ตัวนี้ ก็คงจะแย่เลยอ่ะฮึบโอ้โห เรียบร้อยครับผมเกลือนะได้ตัวของโฮโลโฮโลมานะครับผมก็อ่ะ ก็เกลือไปนะโอเคไม่ได้2ตัวโหดก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะก็รีวิวเป็นตัวนี้แทนก็แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะโอเคนะครับผมก็สรุปเลยมันก็คือ <laughs> เท่าไหร่นะ2,200 กว่ารูบี้นะครับผมโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ครั้งหน้าก็จะเป็นแบบเปิดตัวกาชาแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ID หลักเนาะโอเคนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมนะครับช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าสายอยู่นะแล้วครับผม